ถ้าพูดถึงคำชะโนด ทุกคนคงคุ้นหูกับคำนี้ใช่ไหมคะ ผีจ้างหนัง แล้วคิดไหมคะว่า เรื่องนี้เป็นจริงหรือว่าแค่อุปโลกขึ้นมา มาฟังคลิปนี้กับครูอ้อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาย้อนตำนานเมื่อ สามสิบ ปีมาแล้วนะคะ ที่ถือว่าเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าที่คนทั่วประเทศพูดถึงอย่างมากเลยนะคะ โด่งดังไปทั่วเลยค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของคำชะโนด นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับผีจ้างหนังนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นข้อเท็จจริง หรือว่าเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาไหม เป็นเรื่องอุปโลกขึ้นมาไหม ซึ่งตรงนี้นี่เองค่ะ เราจะมาฟังเกี่ยวกับเรื่องของผีจ้างหนังหรือเป็นความจริงหรือว่าแค่อุปโลกขึ้นมา มาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นเองค่ะ ปัจจุบันก็ถือว่ามีอายุมากกว่า สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ และเรื่องราวแห่งนี้นะคะ เกิดขึ้นที่บ้านวังทองนะคะ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ก็คือชื่อว่านายจำปาคำแก้วนะคะ เป็นคนไปว่าจ้างหนังนะคะ กับกิจการหนึ่งก็คือมีคนดูแลชื่อว่าคุณธงชัยแสงชัย เป็นเจ้าของภาพยนตร์นะคะ ก็คือแจ่มจันทร์ภาพยนตร์นั่นเองค่ะ ซึ่งคนนี้นะคะ ถือว่าเป็นเจ้าของกิจการ ซึ่งวันนั้นนะคะ คุณธงชัยเนี่ยได้รับค่าจ้างจากคุณลุงจำปานะคะ เป็นค่าจ้างทั้งหมด สี่พัน บาทนะคะ บอกว่าให้เอาหนังทั้งหมด สี่ เรื่องนะคะ ไปฉายที่บ้านของตัวเอง ลุงจำปาเนี่ยก็มอบเงิน ห้าร้อย บาท เป็นค่ามัดจำ แล้วก็ได้เซ็นสัญญากันด้วยนะคะ ว่าฉันเนี่ยว่าจ้างเธอนะ ให้เอาหนังทั้งหมด สี่ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังในเรื่องของบ้านผีปอบเนาะ เป็นหนังตลกนะคะ และหนังบู๊ เป็นเรื่องทองนะคะ มีหนังฝรั่ง แล้วก็เรื่องสามปืนนั่นเองค่ะ โดยกำหนดว่าจะต้องฉายตั้งแต่ สามทุ่มจนถึงตีสี่ ซึ่งตรงนี้นี่เองนะคะ ก็มีการเซ็นสัญญาแล้วก็วางเงินมัดจำเป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะ ว่ายังไงก็จะต้องไปฉาย โดยการฉายหนังสมัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นเป็นการฉายหนังแบบหนังกลางแปลงนะคะ ก็คือเอาจอไปวางนะคะ มีรถปั่นไฟเนาะ สมัยก่อนก็จะใช้แบบนั้นนะคะ ไปฉายในที่ที่เขาว่าจ้างนะคะ พอถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะคะ ทางทีมงานของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์เนี่ย ก็ได้มอบหมายให้กับลูกน้องนะคะ เจ็ด คนด้วยกันค่ะ เดินทางไปฉายหนังยังบ้านวังทองตามที่ได้ระบุในสัญญานั่นเองค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเมื่อไปถึงเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะใส่โจงกระเบนแล้วก็มาโบกรถนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปยังจุดที่จะฉายหนังนั่นเองค่ะและผู้ชายคนนั้นก็ได้ขึ้นรถกับทางทีมงานนะคะนั่งหน้าติดรถไปเลยค่ะก็คือพาไปยังสถานที่ที่จะฉายหนังในคืนนี้นะคะเขาก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเตรียมงานได้เลยพอสามทุ่มเนี่ยก็ให้เริ่มฉายได้เลยค่ะ สำหรับทางทีมงานนั้นนะคะเมื่อไปถึงบริเวณที่จะฉายหนังนะคะเขาก็สังเกตได้เลยว่าเงียบมากเพราะว่าไม่มีพ่อค้าแม่ขายเลยนะคะในบริเวณแห่งนั้นเนี่ยคือถือว่ามันเหมือนไม่มีงานนะคะแต่ก็ได้รับมอบหมายจากคนที่พาไปแล้วว่าให้กางจุดนี้แหละนะคะพอสามทุ่มก็คือให้เริ่มฉายได้เลยนะคะเขาก็เลยเออไม่เอะใจนะคะแต่ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าทำไมไม่มีพ่อค้าแม่ขายเลยอะอยากซื้อน้ำอยากซื้ออะไรก็ไม่ได้ซื้อนะคะและเขาก็ทำตามที่คนที่ว่าจ้างนะคะว่าให้ฉายตอนสามทุ่มเขาก็เริ่มที่จะฉายหนังนะคะ สำหรับในเรื่องของการฉายหนังในสมัยก่อนนะคะเขาก็จะใช้เป็นในเรื่องของเครื่องปั่นไฟนะคะพอเครื่องปั่นไฟนะคะเริ่มปั่นไฟนะคะทุกคนก็สังเกตได้ว่าณก่อนหน้านั้นน่ะไม่มีคนนะคะไม่มีคนที่จะดูแต่พอเริ่มปั่นไฟแล้วก็จะฉายในเรื่องแรก คนก็แห่มาค่ะไม่รู้ว่าคนมาจากไหนนะคะโดยการนั่งของเขาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อคอปกคอจีนนะคะสีดำส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวนะคะในการที่จะนั่งดูหนังหนังเรื่องแรกของเขาที่ฉายนะคะก็คือเป็นในหนังหนังบู๊แล้วก็มีหนังฝรั่งเขาสังเกตได้ว่าตลอดระยะเวลาในการฉายหนังของเขาเนี่ย ทุกคนไม่กระดิกตัวไปไหนเลยแม้แต่จะเข้าห้องน้ำยังไม่ไปเลยนะคะก็เอะใจอยู่เหมือนกันเออทำไมทุกคนไม่ไปก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็คือฉายหนังไปปกติพอหนังตลกก็ไม่มีใครหัวเราะไม่มีใครทำอะไรเลยนะคะก็คือดูเฉยๆจนหนังเรื่องสุดท้ายนะคะจะถึงตีสี่ละก็มีผู้ชายคนนึงเดินมามาบอกว่าอ่ะนี่ค่าจ้างอีก สามพันห้าร้อย แล้วก็ให้รีบออกไปถ้าเกิดว่าออกไปเช้ามีแสงสว่างเนี่ยจะทำให้ออกจากตรงนี้ลำบากก็คือให้รีบออกไปอ่ะเมื่อทุกคนได้ยินอย่างนั้นอ่ะก็โอเครับเงินมาก็ปิดหนังตอนแรกก็ยังไม่มีใครลุกพอปิดหนังปุ๊บเลยนะคะทุกคนหายหมดคนที่กำลังนั่งดูหนังหายเกลี้ยงไปหมดเลยค่ะซึ่งคนที่บอกเรื่องนี้ก็คือคนที่กำลังนอนอยู่ข้างบนนะคะเขาบอกว่าเขาให้ลูกน้องเขาสองคนเนี่ยปั่นเครื่องไฟนะคะปั่นฉายแต่อีกห้าคนเนี่ยก็คือนอนนอนอยู่นะคะพอไฟปิดพอหนังปิดเขาก็ลุกพอลุกตอนแรกก็ยังเห็นคนอยู่แต่พอลุกสักพักอ่ะคนหายหมดเลยค่ะพอฉายหนังเสร็จนะคะทุกคนก็เก็บของเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ขับรถออกมาข้างนอกนะคะพอมาถึงหมู่บ้านนะคะก็ไปแวะที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะเพราะว่าอยากดูดบุหรี่อยากนั่นนี่เนาะเพราะว่าทั้งคืนไม่ได้ ไม่ได้มีแม่ค้าพ่อขายเลยอะค่ะ ก็เลยมาจอดที่ร้านค้า แล้วทีนี้เนี่ยชาวบ้านนะคะ เห็นว่ามีรถหนังเนาะ มีรถหนังมาก็เลยมาถามว่า อ้าว เมื่อคืนไปฉายหนังที่ไหนหรอ ทำไมไม่เห็นเลย ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลย เขาก็บอกว่า เขาก็ไปฉายตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ยห่างจากหมู่บ้านเนี่ยประมาณ สองถึงสาม กิโลเอง ทำไมไม่ได้ยินหรอ เขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีรถหนังมาฉาย ถ้ารู้เนี่ยไปแล้ว นะคะ และสักพักก็มีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ขับรถมา แล้วมาบอกว่า เออพี่ ผมเห็นรถพี่วิ่งผ่านอยู่ว่า เออ อยากตามไปดูว่ามีฉายหนังที่ไหน พอตามมาได้สักพักเนี่ยก็เห็นรถเนี่ยหายเข้าไปใน อ่า ป่าคำชะโนดโน่น แต่ไปหายังไงก็หาไม่เจอ ก็เลยสงสัยว่าพี่น่ะไปฉายหนังที่ไหนเหรอ ทุกคนตกใจค่ะ ทีมงานบอกว่าฉันก็ไปฉายหนังที่ข้างในนั่นแหละ เขาก็เลยบอกว่าไปฉายได้ยังไง เพราะตรงนั้นน่ะคือเป็นเกาะคำชะโนด เป็นเมืองของพญานาค เป็นน้ำ รถยนต์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้แน่นอน เพราะมันเป็นน้ำ เป็นบ่อนะคะ ทุกคนก็ตกใจแล้วก็รีบกลับไปที่บริษัทของตัวเองค่ะ ทางลูกน้องของคุณธงชัยนะคะ ก็ได้เล่าเรื่องราวตรงนี้ให้กับคุณธงชัยฟัง และเขาก็ไม่ได้เอะใจอะไร มันอาจจะเป็นปัญหาหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ชาวบ้านพูดไปเรื่อย คุณธงชัยก็ไม่ได้เชื่อนะคะ จนเรื่องมันดังขึ้นมานะคะ ว่าปากต่อปากของชาวบ้านบอกว่าสงสัยเนี่ยเป็นผีจ้างหนังไปดูแน่นอน เพราะช่วงในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราเนี่ยอาจจะเป็นช่วงของปีใหม่ของเมืองบาดาล เมื่อดังขึ้นมานะคะ เขาก็มาพิสูจน์กันนะคะว่าเรื่องนี้เป็นจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งคุณธงชัยเนี่ยเขาก็ได้มาดูในพื้นที่ก็ถามชาวบ้านว่า เกาะคำชะโนดเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วเขาก็มาบนบานศาลกล่าวเหมือนกันนะคะว่าถ้าเกิดว่ารถเขาเนี่ยได้มาฉายตรงนี้ขอให้ ได้เห็นรอยนะคะ เห็นรอยรอยล้อรถนะคะ อยู่ในบริเวณนี้ เขาก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็จุดธูปบูชานะคะ จนในที่สุดเห็นว่ามีรอยล้อรถเขาจริงๆ เพราะตรงนั้นนะคะเป็นถือถือว่าเป็นในส่วนของน้ำซับนะคะ เป็นน้ำเป็นบ่อที่ถ้ารถเข้ามาเนี่ยติดหล่มแน่นอนไม่สามารถออกไปได้ เขาเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยเชื่อว่าตรงนั้นเป็นเมืองพญานาคจริงๆค่ะ แล้วทุกท่านล่ะคะ เชื่อกับเรื่องราวนี้ไหม ที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ย ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องจริง หรือว่าเรื่องอุปโลกขึ้นมา ยังไงช่วยคอมเมนต์บอกครูอ้อนด้วยนะคะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ครูอ้อนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ